ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องของไรแดงที่เราเพาะไปนะครับหนึ่งนะครับสองก็คือผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ ปลากัดที่ป่วยนะแล้วก็สุดท้ายนะครับท้ายเรื่องก็ท้ายคลิปนะครับจะเป็นการเอาอาหารนะครับไปให้ปลาที่ป่วยนะครับเพิ่งหายนะครับแล้วก็ได้งดอาหารเข้าไป สี่ห้า วันนะครับแล้วก็จะไปให้มื้อแรกของเขานะครับหลังจากไม่ได้กินมานานมาดูไรแดงของเราครับ ตอนนี้ไรแดงของเราคือหายไปเฉยๆนะเพื่อน ไม่มีไข่นะครับมีแต่ซากเก่านะครับที่ เขาหมดอายุไข่แล้วก็จมไปนะครับนี่ครับ นี่ไม่ได้ตักออก นี่ไม่ได้ตักออกนะครับหรือว่า ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับก็คือปล่อยไว้เฉยนะครับตอนนี้ไรแดงก็คือ เท่าที่ดู มีเห็นอยู่ตัวสองตัวนะเพื่อน แล้วไข่เขาก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวเรามา หาสาเหตุนะครับว่าทำไมเขาไม่ไข่นะครับใน การทดลองครั้งต่อไปเนาะสำหรับ การทดลองไรแดง มาถึง อี พี นี้ก็คือ นี่ครับจบไว้เพียงแค่นี้แหละ คือเขาก็จมหายไปเฉยนะโดยที่ไม่วางไข่ไว้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะ นี่ ก็ได้ทำการเพาะหนึ่งตัวขึ้นมาแล้วก็แตกตัวขึ้นมานะครับแต่ตอนหายไปก็คือหายไปเฉยๆนะครับ มันจะซากเก่าเขานะอยู่ข้างล่าง ไม่มีไข่นะเพื่อนไม่มีนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับผม Jack ตั้งเหลี่ยมBettaนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับ อ่าหลังจากที่ได้อัปเดตไรแดงไปนะครับก็ปรากฏว่าไรแดงเขาจมหายไปเฉยนะโดยที่ไม่ทิ้งไข่ทิ้งอะไรไว้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะพยายามนะครับค้นหาสาเหตุนะว่าทำไมเขาไม่วางไข่นะครับหรือใครรู้ก็คอมเมนต์บอกนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เก็บไข่ไรแดงนะก็นึกว่าก่อนไปเขาจะทิ้งไข่ไว้นะครับตามที่เราคาดการไว้แต่ ไม่มีไข่นะ ก็เรื่องแรกนะครับต่อมานะครับก็เป็นการแนะนำหรือว่าให้ความรู้สำหรับมือใหม่นะครับหลังจากที่ผมลงคลิปวิดีโอปลากัดป่วยลงไปนะครับก็มี เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆน้องๆเนี่ยสอบถามเข้ามาเยอะนะครับเรื่องของปลาป่วยนะครับบอกอาการสาเหตุมาผมก็ส่วนใหญ่จะแนะแนะนำไปแบบให้เปลี่ยนน้ำก่อนอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าการเปลี่ยนน้ำนะมันก็ช่วยได้เยอะนะครับ อ่ะ สำหรับปลากัดป่วยนะครับ หลักๆที่เยอะๆด้วยนะครับก็คือฤดูนะครับฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาวนะครับสองฤดูนี้นะครับปลากัดจะป่วย เยอะป่วยบ่อยป่วยหลายโรคนะเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องยิ่งช่วงนี้ก็หลังจากฝนก็จะไปเป็นหนาวนะครับช่วงนี้โรคของปลากัดก็จะเยอะหน่อยนะครับชื้นๆนะครับฝนตกบ่อยๆนะครับอายฝนนะครับ มันก็จะทำให้เกิดโรคมากมายนะ ทั้ง หางตก ตัวลีบนะครับเครื่องลีบนะที่ที่โลกมันฮิตๆกันนะครับเครื่องลีบนะครับแล้วก็ท้องมารนะครับแล้วก็เป็นแบบของผมที่มันเป็นไปก็คือติดเชื้อทั้งบ่ออะไรประมาณนี้นะครับติดเชื้อแล้วก็น็อกตายเป็นไฟลามทุ่งพวกนี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับจะมาแนะนำทุกโรคนะคนที่กำลังหาความรู้นะครับทุกโรคที่เกิดขึ้นกับปลาเรานะครับ ให้ทำสิ่งนี้ก่อนเลยนะครับก็คือการเปลี่ยนน้ำปลานะครับให้ทำการเปลี่ยนน้ำปลาก่อนเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทุกๆสองวันนะครับเปลี่ยนจนกว่าเขาจะดีขึ้นนะ เราต้องขยันนะครับเพราะว่ามันเป็นการรักษาเขาอย่างหนึ่งนะครับเปลี่ยนน้ำนะครับถ้าปลาป่วยนะเปลี่ยนน้ำใส่เกลือนะครับใบหูกวางนี่ผมแนะนำให้เป็นใส่เป็นใบให้ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่ลงเป็นใบนะครับถ้าไม่มีตัวยาอย่างอื่นนะครับห้ามเอาน้ำหมักมาใส่นะเพราะว่าน้ำหมักเนี่ยมันเกิดการหมักไปแล้วนะครับมันอาจจะมีจุลินทรีย์หรือว่าเชื้อโรคเชื้อราอะไรอยู่ในน้ำนะครับซึ่งปลาตัวอื่นที่เขาไม่เป็นก็คือภูมิคุ้มกันเขาอาจจะดีนะครับซึ่งตัวนี้มันป่วยอยู่แล้วนะครับอย่าไปเอาน้ำหมักมาใส่นะเพราะว่ามันได้ทำการหมักข้ามคืนหลายวันหมักหมมนะครับ ผมแนะนำให้เป็น ใบหูกวางแห้งมาฉีกแล้วก็ล้างดีๆแล้วก็ใส่ไป สองวันทำครั้งสองวันทำครั้งนะครับแบบนี้นะครับก็สำหรับปลาที่มันเป็นเครื่องลีบนะ เครื่องลีบเนี่ยก็คือเขาจะกินอาหารปกตินะครับกินอาหารปกติแล้วก็ว่าย อยู่ข้างบนนะครับ วิธีแก้นะผมแนะนำให้ เอาไปลงถังนะครับเอาไปลงถังนะครับจัดบ่อธรรมชาตินะครับลงถังขนาดพวกเนี่ยถังขุนตัวเมียนะครับถัง ยี่สิบลิตรนะครับหรือว่าสิบห้าลิตรถังสิบลิตรก็ได้นะครับขอให้กว้างๆหน่อยนะครับแล้วก็เอาไว้ติดพื้นนะครับที่เย็นๆนะครับ แล้วก็ใส่ใบหูกวางเป็นใบเลยนะใส่เข้มๆหน่อยนะครับเป็นใบนะครับเพราะว่าปลาป่วยนะครับเราจะใส่เป็นใบใส่เป็นใบแล้วก็ใส่เกลือนะครับแล้วก็หาพืชน้ำมาใส่ นะครับ อ่าส่วนน้ำเนี่ยก็สักอาทิตย์หนึ่งนะครับสำหรับปลาเครื่องลีบนะครับเครื่องลีบหางตกพวกนี้นะครับสักอาทิตย์หนึ่งก็เปลี่ยนน้ำก็ได้นะพยายามให้อาหารสดนะครับใครที่ไม่มีอาหารสดผมแนะนำให้ไปหัดเพาะลูกน้ำ หัดเพาะยุงเนี่ยทำอะไรก็ได้นะครับจะเอาใบตรงใบตอง สดเนี่ยมาคั้นแล้วก็ไปแช่น้ำทิ้งไว้เฉยนะครับเดี๋ยวยุงมาไข่ลงเองนะครับแล้วก็เราไปตักมานะครับมาล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ให้ปลานะครับมันจะดีกว่าอาหารเม็ดนะครับสำหรับปลาที่มันเป็นเครื่องลีบเนี่ย แล้วก็ถ้าใครมีดินนะครับมีดินลักษณะเป็นดินปวกดินโพลนดินพวกนี้นะครับก็ใส่ไปก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นยาแบบ สมัยก่อนนะครับที่ใช้กันแล้วก็มันได้ผลนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะรวมรวมรวมโรคเลยก็คือต้องเปลี่ยนน้ำก่อนนะถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวยาหรือว่าไม่มีการรักษาอย่างอื่นนะครับให้เปลี่ยนน้ำก่อนเลยนะครับเผื่อมันดีขึ้นนะครับบางตัวอาจจะดีขึ้นเลยนะครับแต่สำหรับโรคหูด ใครเคยเห็นเคยได้ยินครับตอนนี้มันไม่มีคนที่จะทำคลิปรักษาโรคหูดแล้วเพราะว่ามันการอ่ามันเป็นการแบบ เหมือนทารุณกรรมสัตว์ <laughs> เพราะว่ามันน่ากลัวจริงๆนะครับเพราะว่า อ่า ที่เขาเป็นตุ่มขาวๆเป็นเม็ดขาวๆแล้วก็เราจะมาขูดออกแล้วก็เอาเกลือใส่พวกนี้นะครับมันก็ ไม่มีคนทำคลิปแล้วนะครับเมื่อก่อนผมก็ทำผมก็ได้ลบออกไปนะเพราะว่ามันมัน เสี่ยงต่อการผิดกฎนะครับ อ่ะ ต่อมาเป็นยานะเพื่อนสรุปก็คือต้องเปลี่ยนน้ำก่อนเลยนะครับ ยาที่ผมจะพอแนะนำได้นะครับที่ผมติดไว้ในฟาร์มนะครับก็มีเหมือนกันแต่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่า สำหรับคนที่ทำปลากัดขาย นะครับถ้าปลากัดโตแล้วนะครับถ้าป่วยเขาจะไม่ส่งลูกค้านะครับ อ่าผมก็ไม่รู้หรอกคนอื่นแต่ผมนะจะไม่ส่งนะครับแล้วถ้าป่วยก็คือแยกออกไปเลยแล้วเพราะว่าเรามีปลาเยอะนะครับเราไม่ได้ เอ่อไปซีเรียสตรงนั้นเนาะก็เอาตามตรงเลยนะเพราะว่าเรามีปลาเยอะเราก็เอาตัวใหม่นะครับ มา แบ่งให้เพื่อนๆนะครับส่วนป่วยก็เอาไปไว้ป่วยพอเขาหายก็ ให้เขาอยู่อย่างนั้นนะครับจะไม่ส่งอีกนะครับ อ่าส่วนตัวยาเนี่ยอะโคติก บี นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย ควรมีไว้นะครับเพราะว่าสรรพคุณเนี่ยเยอะมากมายนะครับ ต่อมาก็เป็นยา พวกนี้ มันก็คล้ายๆกันนะเพื่อนๆ คล้ายๆกันนะครับอย่างอันนี้มันจะ รักษา พวก แผลพวกหางตกอะไรพวกนี้ก็รักษาเหมือนกันนะครับ มันก็อันเนี้ย มีการติดเชื้อมีการอะไรสมานแผลไอ้ฝาเขียวเนี่ย ก็ตัวแรกเป็นฝาเขียวนะครับชื่อยาก็เนี่ยซูมานะ ก็แนะนำนะ เนี่ยผมเคยทำคลิปไปหลายครั้งแล้วอันนี้ก็เป็นพวกสำหรับที่กัดมาแล้วนะครับมีแผลนะ เป็นฝาเขียวนะครับส่วนฝาแดงนะครับนี่ ก็จะมีสรรพคุณอยู่นะเพื่อนๆ อันนี้ก็ทำให้ปลาคึก ปลาคึกปลาคึก ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นรักษาพวก อ่าพวกติดเชื้อมันเป็นน้ำหมักเหมือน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 หัวเชื้อน้ำหมักใบหูกวางอ่ะเอาง่ายๆนะ นี่ครับแต่เขาจะผสมตัวยา เหลือเยอะเลยนะเพื่อนเนี่ยเหลืออยู่ข้างบนเลยก็ซื้อมา ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็คือไม่ใช้นะครับ ถ้าไม่แบบ เห็นพ่อพันธุ์กำลังป่วยคิดอยากใช้ค่อยใช้นะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นตัวยานะใครดูไม่ทันก็กอกลับไปดูใหม่นะครับแล้วก็ไปหาโดนกันได้นะ มีไว้นะครับถ้าเพื่อนๆมีปลาที่ราคาสูงๆนะครับไม่อยากให้เขาป่วยให้ จากเราไปเฉยๆเนาะ ก็ควรมีติดไว้อ่ะก็จะประมาณนี้มาสรุปนะครับ ก็คือ ถ้าปลาป่วยให้เราเปลี่ยนน้ำก่อนเลยนะครับ เปลี่ยนให้บ่อยนะครับ แล้วก็ทำ พยายาม แยกออกนะครับ ถ้าปลาป่วยนะครับ ในโหลในเหลี่ยมแยกออกไปไว้นะครับ ตามที่ร่มๆเย็นๆแล้วก็ ถ้ามีถังเนี่ยไม่ว่าจะป่วยแบบไหนเอาไปลงถังกว้างๆไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นก็จัดบ่อเหมือนเราเทลูกปลานะครับ เอาปลาไปลงเลยนะครับ ถ้ามันว่างนะ ก็ทำตามที่ผมแนะนำดูนะครับเผื่อมันหายนะครับอ่ะสุดท้ายช่วงท้ายคลิปนี้ก็คือเราจะ เอาอาหารไปให้ปลาคอกที่ป่วยนะครับ อ่าสำหรับคอกนี้นะครับ มันมีโอกาสหายนะครับ เพราะว่าเขายังเด็กอยู่นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยก็จะสามารถเอาปลาชุดนี้แบ่งได้อยู่นะ ไม่ใช่ว่าแบ่งไม่ได้นะครับไอ้ที่ผมว่าปลาป่วยแล้วจะไม่แบ่งก็คือเป็นปลาในโหลที่เขาโตแล้วเนี่ยครับ ที่เขาโตแล้วนะอ่าเขาอาจจะกลับมาเป็นอีกแต่ปลาเด็กพวกนั้นอ่ะ กว่าเขาจะได้อ่าขึ้นมาโตเนี่ย มันใช้เวลาอีกนานนะครับ เราจะดูกันอีกยาวๆนะสำหรับปลาชุดนี้ว่าเขาจะได้แบ่งหรือไม่ได้แบ่งนะครับ ผมว่ามันได้แบ่งแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันก็มีตอนนี้มันหายขาดไปแล้วนะครับอ่า คุณอ่าสุขภาพปลามันดีขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปให้อาหารนะครับ ไปครับ ครับก็หลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำเข้าไปวันนั้นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ไม่มีปลาจมแล้วนะเพื่อนๆไม่มีปลาจมแล้วนะ อ่า ตัวเขาก็จะผอมๆนะครับ เพราะว่าอดอาหารไปนะครับนี่ ปลาทั้งหมดนะครับจะไม่ได้ ผ่านการคัด ไปขุนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าก็จะมีพวกหางคอกนะครับ แล้วก็จะคัดออกไปนะ ตัวไหนไม่แข็งแรงนะครับ ดูด้วยสายตาว่าไม่แข็งแรงเราก็จะไม่เอาเขานะ ถึงเวลานะครับที่จะต้องมาคัดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าจุดนี้เนี่ย เขากว่าจะได้ ไปขึ้นเหลี่ยมถ่ายรูปเนี่ย โอ้นานนะครับ ถ้าตัวไหนป่วยนี่มองออกเลยนะ อันนี้ก็เป็นอาหารไรแดงนะครับ จะให้ไม่เยอะนะ นี่ครับ อันนี้ก็คือไม่เยอะนะครับ ปกติให้ประมาณสองเท่าจากนี้นะครับ อ่า อีกอย่างก็คือลาย อ่า ปลาเราคัดออกไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งครับ นี่ก็เป็นลายแดงตัวโตๆนะครับ นี่ครับ ปลาตัว เอ่อ คอกนี้จะไม่ค่อยคุ้นคนเท่าไหร่นะ นี่เป็นลายแดง ก็มาอัปเดตให้นะครับ ก็หายแล้วนะครับ ตอนนี้ปลา แข็งแรงแล้วครับ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปนะ ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ